ช่วงนี้นะคะหลายๆคนมีคำถามค่ะว่าการเมืองที่สดใสขึ้นมาหรือว่ามีปัจจัยบวกขึ้นมาณปัจจุบันนี้นะคะจะเป็นภาพรวมในการที่จะส่งให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยสามารถไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันค่ะว่าจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรนะคะไปพูดคุยกับคุณประกิต
ค่ะ
สิริวัฒนเกตค่ะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณประกิตคะทำไมวันนี้โอ้โหบวกขึ้นมารุนแรงขนาดนี้คะ
อย่างแรกเนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของประเด็นเรื่องการเมืองที่มันค่อนข้างผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เมื่อศุกร์ที่แล้วเราก็ได้เห็นว่าคุณสุเทพเขาก็ประกาศนะครับว่า เปิดกรุงเทพพร้อมคืนพื้นที่จราจรนะครับก็เวที
ค่ะ
4 จุดสำคัญสำคัญด้วยกันแล้วก็ มารวมจุดกันที่สวนลุมอย่างเดียว
ค่ะ
ซึ่งพอยต์ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นวิวัฒนาการที่โอ้โหดีฉับพลันเพราะว่าเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมยังค่อนข้างมีความกังวลไปอย่างสูงนะครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงสุดสัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ระเบิดนะครับแล้วก็
ค่ะ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแต่พอมาเมื่อวันศุกร์เราก็คุณสุเทพประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ในแบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือหนึ่งการที่รวมทุกเวทีไว้เป็นที่เวทีเดียวเนี่ยสัญญาณอย่างน้อยเนี่ยมันส่งออกมาได้2อย่างอย่างแรกเนี่ยคือการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็คือมีผู้เสียชีวิตเนี่ยมันก็จะมีน้อยลง
ค่ะ
แล้วพอ ความรุนแรงหรือว่าการเสียชีวิตเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยลงเนี่ยมันก็นำไปสู่ การยกเลิกพรกฉุกเฉินได้ในอนาคตนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยพรกฉุกเฉินที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็เหมือนใช้ได้ไม่เต็มรูปแบบอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ศาลท่านก็ห้ามอยู่9ข้อหลักๆหรือพูดง่ายๆคือห้ามสลายการชุมนุมนั่นเองซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณเฉลิมก็ออกมาในช่วงเช้าให้สัมภาษณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับว่า ถ้าพรกฉุกเฉิน expire ไปในปลายเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะกลับไปใช้พรบมั่นคงซึ่งถ้าพรบมั่นคงเนี่ยใช้อย่าง เต็มที่หรือเต็มรูปแบบจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะดีกว่าพรกฉุกเฉินในปัจจุบันซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยมันก็จะยิ่งเป็นปัจจัยบวกต่อกลุ่มท่องเที่ยวโดยรวมนะครับ
ค่ะ โอ้
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมมองว่าตอนนี้การเมืองมันเป็นแค่สงบชั่วคราว
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ยังไม่ถึงขนาดเรียกได้ว่าดีขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับแค่สงบชั่วคราวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
จากการประเมินสถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เองเรื่องของการที่จะจัดตั้งรัฐบาลหรือว่าการที่จะเตรียมการเลือกนายกเองก็ดีมันจะทำให้รัฐบาลรักษาการเนี่ยหมดอำนาจลงไปเรามีความคิดเห็นหรือว่ามันมีผลที่อาจจะสืบเนื่องเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนมากน้อยแค่ไหนอะคะ
คือเรื่องของรัฐบาลรักษาการหมดอำนาจเนี่ยยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยมันแค่เป็นคำถามเกิดขึ้นในเรื่องของสถานภาพของรัฐบาลหลังจากที่ไม่สามารถที่จะเปิดสภา หลังการเลือกตั้งได้ภายใน30วันซึ่งก็ถือว่าขัดรัฐธรรมนูญนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางฝ่ายก็บอกว่ารัฐธรรมนูญก็มีการระบุชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า รัฐบาลรักษาการเนี่ยต้องอยู่ทำหน้าที่ไปจนกว่านะครับจะมีรัฐบาลใหม่ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะขัดแย้งกันอยู่โดยสุดท้ายแล้วก็ชัวร์ว่าก็คงต้องมีการยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นฝ่ายตีความ
ค่ะ อืม
ก็ต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เรื่องตรงนี้ก็คงเป็นแค่อิชชูเฉยๆยังไม่ถึงขนาดเป็นประเด็นร้อนนะครับแต่ที่จะเป็นประเด็นร้อนภายในเดือนมีนาเนี่ยผมมองว่าก็คือต้องติดตามในเรื่องของการพิจารณาคดีของปปช.
ค่ะ อืม
นะครับโดยเฉพาะคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่งเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วก็คือมีแจ้งข้อกล่าวหานายกรัฐมนตรีไปแล้วที่เหลือก็รอนายกรัฐมนตรีมาชี้แจงนะครับซึ่งก็ต้องหลังจากที่แจ้งข้อหาไปประมาณ15วันนะครับหลังจากที่ชี้แจงไปแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปปช.ว่าจะพิจารณาแล้ว
ค่ะ
สมเหตุสมผลไหมนะครับถ้ามองว่าไม่ใช่นะครับก็อาจจะมีการชี้มูลความผิดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งแต่ point ที่สำคัญก็คือถ้าชี้มูลความผิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มนปช.ให้ดีๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปรากฏว่านปช.เนี่ยก็มีซ้อมเคลื่อนพลนะครับจากอุดรไปขอนแก่นแล้วก็ประกาศชัดเจนว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้โดยเหตุที่เกิดขึ้นจาก1ปฏิวัติ2หรือเกิดขึ้นจากการองค์กรอิสระเนี่ยมีการฟันดาบลงมาเนี่ยเขาจะเคลื่อนมวลชนเข้ากรุงเทพตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นร้อนในปลายเดือนนี้นะครับก็ต้องติดตามดูกันอยู่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เมื่อสถานการณ์ถ้าเกิดว่ามีประเด็นร้อนนั้นเกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีหุ้นอะไรในกลุ่มอะไรคะที่ยังพอไว้ใจได้แล้วยังสามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงนี้คะ
คือตอนนี้เนี่ย คงต้องแบ่งเกรดการลงทุนนิดนึงเป็นระยะสั้นกับระยะกลางนะครับระยะสั้นตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันได้ลุ้นเรื่องของพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจจะไม่ใช้ต่อหลังจากหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มท่องเที่ยวซึ่งโดนกดดันมาค่อนข้างหนักในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวต่อเนื่องได้นะครับก็สามารถเลือกลงทุนระยะสั้นเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม
CPN นะครับ Centel หรือ เอราวัณได้นะครับรวมไปถึงพวกกลุ่มโรงพยาบาลที่ เกี่ยวข้องกับนักลงเกี่ยวข้องกับลูกค้าต่างชาติอย่างเช่น BPH อย่างเงี้ยผมว่ายังสามารถเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบปลอดภัยจริงๆเนี่ยควรต้องดูกันที่สถานการณ์ที่
ค่ะ
อิงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกประเทศด้วยหรือในประเทศซึ่งอย่างในประเทศตอนนี้เหตุการณ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือภัยแล้งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ภัยแล้งเนี่ยมันก็ดันให้ราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยปรับพุ่งขึ้นอย่างค่อนข้างรวดเร็วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้แกปช่องว่างระหว่างน้ำมันปาล์มกับน้ำมันพืชเนี่ยมัน
อืม
บีบเข้าหากันจากเมื่อก่อนห่างกันอยู่20กว่าบาทตอนนี้เหลือ7บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยบีบกันแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ ความต้องการการใช้น้ำมันพืชมันก็จะมีสูงขึ้นรวมไปถึงโอกาสในการเพิ่มราคาขายมีมากขึ้นก็จะดีต่อ TVO
ค่ะ
ค่ะ
และนอกจากนี้เนี่ยภัยแล้งที่เกิดขึ้นยังเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเช่นที่บราซิลมันก็หนุนต่อราคาน้ำตาลทั่วโลกนะครับก็จะดีต่อ KSL และล่าสุดวิกฤตยูเครนอย่างที่เราเห็นนะครับก็ดันโภคภัณฑ์โดยเฉพาะ ทองคำกับราคาน้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นซึ่งการที่
ค่ะ
ค่ะ
ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้ผมว่าก็ต้องเล็งไปทางด้านปตท.สผ.เพราะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับ
ค่ะ
ค่ะจากการประเมินทิศทางที่อาจจะมีความน่าสนใจในการลงทุนอยู่เนี่ยนะคะอาจจะมองไปในอนาคตที่เป็นระยะเวลาอันใกล้ในการขึ้นเครื่องหมาย XD เองก็ดีหรือว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังไม่กลับเข้ามาลงทุนเองก็ดีมันอาจจะทำให้ดัชนีเนี่ยไปไหนไม่ได้ไกลโอกาสในการลงทุนเนี่ยเรามองหรือว่าประเมินกรอบไว้ยังไงบ้างอะคะ
คือ XD เนี่ยเท่าที่ประเมินนะครับอาจจะมีวันที่หนักๆเช่นวันที่ปตท.ประกาศจ่ายปันผลนะครับก็อาจจะมีกระทบกับ ดัชนีหุ้นบ้างแต่ว่าเท่าที่ผมประเมินวันที่หนักที่สุดเนี่ยมันก็กระทบกับดัชนีราคาหุ้นแค่ ประมาณ 1.8 จุดเท่านั้นเองอันนี้คือแม็กซิมัมนะครับในวันที่จ่ายกันรัวๆนะครับหลายๆบริษัทนะครับ ซึ่ง ก็ต้องขออภัยด้วยจำวันไม่ได้นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงไม่ได้กระทบกับระดับดัชนีมากนักนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย การปรับเพิ่มขึ้นของดัชนีรอบนี้เนี่ยผมยังค่อนข้างอย่างที่บอกไปว่าการเมืองเป็นแค่ผ่อนคลายชั่วคราวและที่สำคัญเนี่ยเราถูกดันโดยนักลงทุนสถาบันในประเทศเป็นหลักแล้วก็มาจากกอง Trigger Fund เป็นหลักเพราะฉะนั้นเขาซื้อกันตั้งแต่
ค่ะ
1,290 แล้วนะครับยิ่งเราขึ้นไปที่บริเวณ
อืม
1,350 1,360 ผมมองว่ามันจะเป็นความเสี่ยงที่จะเป็นระดับทำกำไรของพวกสถาบันในประเทศก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเขาจะมีเทคลงมานะครับแต่ไม่น่าจะแรงมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กองที่ทำการเทคลงมาเนี่ยมันจะมีไซส์อยู่รวมๆกันประมาณ 4,000 กว่าล้านนะครับ แต่ว่ามันก็จะถูกสวนกลับโดยกองอีกกองหนึ่งที่เพิ่งออกใหม่แล้วก็เพิ่งปิดการเสนอขายไปก็คือของ UOB เมื่อสิ้นเดือนที่แล้วก็สามารถซื้อได้แต่ต้นเดือนนี้ก็ไซส์ประมาณ
ค่ะ
2,000 ล้านตรงนี้ก็จะมาชดเชยกันไป แต่ที่ต้องระวังนิดนึงก็คือกอง UOB ที่ออกไปเมื่อตอนเดือนมกราเนี่ยมีกองหนึ่งที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่คือ 5,000 กว่าล้าน
ค่ะ
เริ่มซื้อตั้งแต่ต้นเดือนกุมภานะครับแต่ว่า target ของเขา 10% แต่ตอนนี้จากต้นกุมภาถึงปัจจุบันเนี่ย index มันปรับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3% ก็แปลว่า room ในการปรับเพิ่มขึ้นหรือ room ในการขายของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 จุดก็ต้องระวังกล่าวโดยสรุปแล้ว การเมืองระยะสั้นอาจจะขึ้นไปบ้างแต่เราต้องระวังเท้าของสถาบันที่รอขวางอยู่ที่บริเวณ 1,350 กับ 1,360 นะครับ
ค่ะ ในตัวเลขกรอบ 1,350 ถึง 3,600 1,360 เนี่ยเป็นเหมือนกรอบแนวต้านแนวรับเหรอคะ
เป็นกรอบแนวต้านครับเป็นกรอบแนวต้านที่เป็นความเสี่ยงที่สถาบันในประเทศน่าจะขายทำกำไรลงมาที่บริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แนวรับล่ะคะคุณประกิต
แนวรับตอนนี้ถ้าติดที่ 1,350 จริงอาจจะลงต่ำกว่า 1,330 แล้วก็ 1,300 ก็ต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะค่ะ
ครับแต่ถ้าสมมติผ่านขึ้นไปได้นี่ก็คืออาจจะไปได้ยาวนะครับก็ต้องติดตาม
ค่ะ
อ๋อ
ดูกัน
ค่ะได้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณประกิตนะคะให้แนวรับไว้ที่ 1,300 ถึง 1,330 แนวต้านนะคะที่นักลงทุนสถาบันมองไว้ 1,350 ถึง 1,360 จุดค่ะ เรื่องของการเมืองยังคงเป็นปัจจัยบวกในระยะสั้นเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการวางแผนการลงทุนนะคะประจำสัปดาห์แล้วค่ะหลายๆคนนั้นก็อาจจะอยากจะประเมินว่าช่วงนี้ยังพอจะมีหุ้นอะไรที่น่าสนใจในการลงทุนได้นะคะซึ่งสินค้าโภคภัณฑ์นั้นมาในช่วงนี้ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวค่ะแล้วกลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้กันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ